เชื่อไหมว่ามีคนคนหนึ่งเกิดมามีบุญวาสนามากๆ ถึงขนาดว่าตลอดทั้งชีวิตไม่รู้จักคำว่าไม่มีเลย ขณะที่ว่าแม่ของเขาทำขนมมาให้ แล้วเด็กคนนี้ก็ไปเล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นแพ้ก็ต้องจ่ายขนมเป็นจำนวนมาก แล้วก็แพ้อยู่อย่างนั้น ก็จ่ายขนมเป็นจำนวนมากๆ จนขนมในบ้านหมด ซึ่งพอขนมหมดแม่ก็ไม่มีขนมไปให้แล้ว คนใช้ก็ไปบอกว่าขนมไม่มี ซึ่งเด็กคนนี้เกิดมาไม่รู้จักคำว่าไม่มี ก็เลยนึกว่าขนมชื่อไม่มี เลยบอกเอาขนมไม่มีมา คนใช้ก็กึ่งสงสารกึ่งตลกนิดนึง ว่าลูกเจ้านายเราไม่รู้จักคำว่าไม่มีจริงๆ ขนมไม่มีก็ไม่รู้จัก ยังเรียกหาขนมไม่มี แม่ก็คิดว่าคงจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สอนลูกให้รู้จักคำว่าไม่มี ก็เลยเอาจานเปล่าปิดฝาไปให้ แต่พอไปเปิดให้เด็กชายคนนั้น ปรากฏว่าขนมก็มีอยู่เต็ม เป็นที่ประหลาดใจของคนใช้และแม่เป็นอย่างมาก เกิดจากบุญที่ทำไว้ในอดีต ทำให้เทวดารู้ว่านี่คือผู้มีบุญมาเกิด จึงไม่ยอมให้คำว่าไม่มีเกิดขึ้นกับเด็ก ความอัศจรรย์นี้ก็ยังเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุ ผลที่เกิดทุกอย่างล้วนมีเหตุทั้งสิ้น เรามาดูกันว่าเด็กคนนี้เขาประกอบเหตุอะไรมา ชาติปัจจุบันนี้เขาจึงเป็นอย่างนี้ ย้อนไปในอดีตกาลที่นานมากๆ หลายๆชาติก่อนโลกของเราจะเกิดขึ้น ในโลกอดีตยุคนั้นมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นปรินิพพานแล้ว ประชาชนได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์ทอง สูง หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ชายคนหนึ่งได้จุดประทีปหนึ่งล้านดวง เพื่อบูชาพระเจดีย์นั้น ลาจากโลกแล้วเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น ไม่ไปสู่นรกเลย ต่อมาในกาลสมัยของพระสุเมธะสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายหนุ่มคนเดิมได้มาเกิดพบพระพุทธเจ้า เขาได้จุดประทีป หนึ่งพัน ดวง บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำความสว่างให้เกิดขึ้นตลอดเจ็ดวัน ด้วยจิตที่เลื่อมใส ลาจากโลกแล้วเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีส่องสว่างรุ่งเรือง เหนือเทวดาทั้งปวง ต่อมาในกาลสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายหนุ่มคนเดิมได้มาเกิดเป็นเศรษฐี หลังพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นปรินิพพาน มหาชนได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์สูง สิบหก กิโลเมตร แล้วทุกคนได้ร่วมกันจุดประทีปเพื่อบูชาพระเจดีย์ ครั้งนั้นชายหนุ่มได้ทำดวงประทีปมีขนาดใหญ่กว่าใครๆ เขาจุดประทีปนั้นเดินเวียนรอบพระเจดีย์ตลอดคืนถึงเช้า ลาจากโลกแล้วไปสู่สุคติภูมิ และมีชาติหนึ่งกรรมเก่าตามมาส่งผล ชายคนนี้ได้เกิดเป็นคนยากจน แต่ก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญสละทรัพย์ถวายภัตตาหารกับพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วได้อธิษฐานจิตว่าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความลำบากยากจนด้วยเทอญ มาในภพชาตินี้ ชายหนุ่มได้มาเกิดเป็นเจ้าชายอนุรุทธะ ผู้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี คือไม่ว่าท่านจะต้องการสิ่งของเครื่องใช้อาหารใดๆ สิ่งของและอาหารเหล่านั้นก็จะพลันสำเร็จตามความปรารถนาของท่าน ด้วยผลบุญที่ท่านทำไว้ดีแล้ว และเมื่อท่านได้ออกบวชก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่า เป็นผู้เลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีทิพยจักษุ คือมีตาทิพย์ สามารถตรวจดู หนึ่งพัน จักรวาลได้ตามความปรารถนา และเป็นพระอรหันต์รูปเดียวที่สามารถเห็นขั้นตอนการเข้าฌานเพื่อปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบุญพิเศษที่ทำมาอย่างต่อเนื่องคือจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ และขุมทรัพย์คือบุญอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์และเทวดาปรารถนาผลที่น่าชอบใจใดๆ ผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้นๆ ย่อมสำเร็จได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ ความเป็นพระราชา ความเป็นหัวหน้าในหมู่เทวดา แม้กระทั่งการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หรือแม้แต่ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้น ย่อมได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญ ความมีบุญนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ บุญที่เกิดจากการจุดประทีปจะทำให้เราได้ดวงปัญญา มีปัญญาที่สว่างไสว ปัญญาความจริงแล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยของชีวิต ศาสนาพุทธก็เป็นศาสนาแห่งปัญญา การจุดประทีปทำให้ได้ดวงปัญญา ถึงขนาดที่ว่าพระอนุรุทธะผู้มีทิพยจักษุส่องไป หนึ่งพัน จักรวาลได้พร้อมๆกัน ทำให้รู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งทุกประการไปไกลถึง หนึ่งพัน จักรวาล ก็เพราะว่าบุญจากการจุดประทีปทำให้ท่านเหนือพระอรหันต์ใดๆ ในด้านรู้แจ้งเห็นจริงจากทิพยจักษุ เพราะฉะนั้นคนโบราณทำไมไปวัดต้องจุดธูปจุดเทียน บางทีหลวงพี่ไปวัดตอนเด็กๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็จุด นี่คือธรรมเนียมประเพณีที่บรรพบุรุษของไทยเรารู้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการจุดประทีปจะทำให้บรรลุธรรม บรรลุธรรมแล้วก็สามารถรู้แจ้งเห็นจริงได้ง่าย ได้ลึกซึ้งกว่าคนที่ไม่ได้สั่งสมบุญด้านนี้มาอย่างเต็มที่ อย่างตอนนี้เกิดปัญหา เกิดวิกฤต สิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตเลยคือ สติและก็ปัญญา ซึ่งบุญจากการจุดประทีปนี้แหละ จะไปส่งผลโดยตรงเลย ในด้านของดวงปัญญา คนคนหนึ่งจะมาจุดประทีปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย ก็แสดงว่าต้องมีความเคารพในพระรัตนตรัยเป็นอย่างมาก ถึงจะอยากจุดประทีปบูชา เหมือนกับพระอนุรุทธะในอดีต เพราะฉะนั้นการทำสิ่งนี้เลยทำให้เกิดดวงปัญญาเกิดขึ้นกับคนคนนั้น ซึ่งถ้าชีวิตเราขาดดวงปัญญาแล้ว ก็เหมือนไม่มีอะไรเลยในชีวิต ความจริงแล้วทุกอย่างก็ล่มสลายได้หมดเลยถ้าขาดปัญญา ตรงกันข้ามถ้าชีวิตเรามีปัญญาเสียเพียงอย่างเดียว จะมีอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ จะเป็นยังไงก็ได้ในโลกใบนี้ ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นบุญที่เกิดจากการจุดประทีปเป็นบุญที่ไม่อาจจะขาดได้เลย บรรพชนของไทยจึงสืบทอดปฏิบัติมาจนเป็นธรรมเนียมจนถึงปัจจุบันนี้ กี่ร้อยกี่พันปีก็มาถึงเราได้ ทำไมต้องเข้าซูม ปกติถ้าเรามาสวดมนต์กันใน Facebook หรือ YouTube เราก็เห็นแค่ตัวเลข เราไม่เคยได้เห็นหน้ากันจริงๆ แต่พอมีซูมมันเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่ว่าเราจะมารวมตัวกันสวดมนต์นั่งสมาธิมากแค่ไหน เราจะเห็นคนจริงๆ พอเห็นบ่อยๆ ก็รู้จักกัน แม้ว่าจะอยู่คนละที่ห่างไกลแค่ไหน แต่คือเราเห็นหน้าเห็นคนจริงๆ หลายคนหลวงพี่ก็เพิ่งรู้จักเลย รู้จักกันจริงๆขึ้นมา ชาวพุทธเราได้รู้จักกันจริงๆขึ้นมา แล้วก็เกิดกำลังใจซึ่งกันและกัน ปลื้มปิติใจมาก ภาพที่โยมพี่ทุกคนอยู่บ้าน เปิดกล้องสวดมนต์ เป็นภาพที่หลวงพี่เห็นแล้ว ปลื้มใจทรงพลังมากๆ มากจนแบบโอ้โห เหมือนความฝันเลย เหมือนตกอยู่ในความฝันเลยว่า โอ้โห นี่ความฝันของศาสนาพุทธเรา ที่ว่าวันหนึ่งเราทุกคนอยู่บ้าน อยู่ที่ไหนในโลก อยู่ไหนก็ได้ แต่เราได้มาสวดมนต์พร้อมๆกัน ผ่านซูม เห็นวิดีโอเห็นหน้ากันจริงๆ มันเหมือนความฝันของศาสนาพุทธเลย ที่กำลังจะรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง การสวดมนต์ของเราทุกคนจะเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจ แล้วจะทำให้คนได้มาสวดธรรมจักรหนึ่งล้านคนทุกวันจริงๆ ภาพนี้จะต้องเกิดขึ้น ต้องเกิดจากภาพนี้แหละ เกิดจากซูม เกิดจากวิดีโอ เกิดจากที่ทุกคนสวดกันเข้ามาจริงๆทุกวัน เชิญชวนโยมพี่ทุกท่านมาเข้าซูมกัน มาสร้างความอัศจรรย์ให้เกิดขึ้น ด้วยใบหน้าของเราผ่านแอปพลิเคชัน Zoom มาเข้าร่วมเป็นตัวแทนตำบลบ้านเกิด และเข้าซูมได้ง่ายๆ แค่เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอนี้ได้เลย เริ่มจุดแสงสว่างวันแรก สิบ เดือน สิบ สองทุ่มตรง